อย่าแค่ทักทายเฉยๆหรือกดไลค์กดแชร์แค่นั้นเองไม่ใช่ช่องกระดิ่งด้วยสักหน่อยนึง ห้าคนสิบคนอยู่ที่เวลาท่านจะให้เนี่ยสามช่องทางอย่างเงี้ยสำคัญนะครับท่านทำทุกวันทำเป็นประจำทำสม่ำเสมอร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง จะไปเยี่ยมบ้านเขาทุกคนไหมที่เขามาหาเรา อันนี้ต้องทำนะครับท่านต้องท่องท่องให้จำและทำทำให้ตลอดทำให้ต่อเนื่องตรงนี้อันนี้น้อยนะก็ทักตรงนั้นด้วย แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชม บ้านเขาด้วยเปิดการมองเห็นมากขึ้นนะแล้วก็ทำให้ คลิปของเราหรือข้อมูลของเราเนี่ยถูกนำส่งไปให้กับคนภายนอกมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่หาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง จะไปเยี่ยมบ้านเขาทุกคนไหมที่เขามาหาเรา อันนี้ต้องทำนะครับท่านต้องท่องท่องให้จำและทำทำให้ตลอดทำให้ต่อเนื่องตรงนี้ผมนะครับ แต่ผมเขียวนะแล้วก็แต้มขึ้นทุกวันนะซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออันดับแรกคือการที่เราไปต่อช่องหนึ่งที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้เนาะได้เข้าใจว่าการทำงานนะครับเป็นลูกน้องของลุงมาร์คหรือให้ เอ ไอ เขาเป็นทุกเช้านะครับ ท่านลองเข้าไปดู เอ ไอ เขาส่งเพื่อนมาให้ซึ่งมีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ นะค่าเข้ากันไป นะครับก็ส่งมาให้ทุกอันนี้ช่องทางที่สอง ทำซะ ได้แน่นอนช่องทางที่สามก็คือช่องกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องกระดิ่งแจ้งเปิดการมองเห็นมากขึ้นนะแล้วก็ทำให้ คลิปของเราหรือข้อมูลของเราเนี่ยถูกนำส่งไปให้กับคนภายนอกมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่หายมาเป็นหลายเดือนแล้วเนาะทำยังไงก็ไม่หายลองใช้เทคนิคของผมดูนะครับผมรับรองว่าถ้าท่านทำที่ตามที่ผมแนะนำนะ แต้มขึ้นการเป็นที่หนึ่ง นะอันที่สองนะครับที่จะช่วยให้ ช่องประสิทธิภาพเราเขียวได้ก็คือหน้าฟีดหน้าโปรไฟล์หน้าเพจของเราเขียวได้อันนี้ผมทำตลอดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในทุกวันนะครับเราควรจะต้องไปดูใต้คลิปของเรา ที่เราลงไว้ทั้งข้อมูลทั้งรูปภาพผมนะครับ แต่ผมเขียวนะแล้วก็แต้มขึ้นทุกวันนะซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออันดับแรกคือการที่เราไปตอบนะท่านต้องไปพิมพ์ข้อความพูดคุยกับเขาหน่อยชื่นชมขอบคุณทักทายสบายดีไหมอะไรก็ได้ตรงนี้สักหน่อยหากว่าช่องของเราเขียวหมดแสดงว่าเราทำงานผ่านเกณฑ์มาตรฐานซึ่งหากเขียวของเรามีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นแสดงว่าการทำงานของเรามาเป็นหลายเดือนแล้วเนาะทำยังไงก็ไม่หายลองใช้เทคนิคของผมดูนะครับผมรับรองว่าถ้าท่านทำที่ตามที่ผมแนะนำนะ แต้มขึ้นการเป็นหัวหน้างานประเมินให้เราผ่านไม่ผ่านเขาก็ดูจากช่องประสิทธิภาพนี้แหละ เออทำสามเวลาหลังอาหารแถมก่อนนอน รับรองอย่างผมว่า ช่องประสิทธิภาพเราติดแดงอย่างเงี้ยครับมันก็สื่อเบื้องต้นให้เห็นว่าการทำงานของเรายังไม่ได้มาตรฐานตามเกณฑ์ที่เขากำหนดซึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> ก็มีบางท่านนะครับสอบถามหลังบ้านมานะครับว่ามีเทคนิคอย่างไร สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> ก็มีบางท่านนะครับสอบถามหลังบ้านมานะครับว่ามีเทคนิคอย่างไรอันนี้ช่องทางที่สอง ทำซะ ได้แน่นอนช่องทางที่สามก็คือช่องกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องกระดิ่งแจ้งทั้งคลิปสั้นคลิปยาวต่างๆมีเพื่อนๆมาทักเราครับเราไปตอบครบ ได้น้อยนะก็ทักตรงนั้นด้วย แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชม บ้านเขาด้วยอยู่ได้อันนี้ผมทำตลอดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในทุกวันนะครับเราควรจะต้องไปดูใต้คลิปของเรา ที่เราลงไว้ทั้งข้อมูลทั้งรูปภาพเตือนมันเยอะมาก มันเยอะเพราะว่าจะมีเพื่อนๆเรามาทักทายเยอะ ตัวนี้อาจจะทักทายไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ท่านก็ต้องไปดูเพราะบางครั้งเออันที่หนึ่ง นะอันที่สองนะครับที่จะช่วยให้ ช่องประสิทธิภาพเราเขียวได้ก็คือหน้าฟีดหน้าโปรไฟล์หน้าเพจของเราได้น้อยนะก็ทักตรงนั้นด้วย แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชม บ้านเขาด้วยต่อเนื่อง แล้วก็ทำทุกวันครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ยอดวิวน้อย นะแล้วก็ช่องประสิทธิภาพติดได้น้อยนะก็ทักตรงนั้นด้วย แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชม บ้านเขาด้วยอันนี้ช่องทางที่สอง ทำซะ ได้แน่นอนช่องทางที่สามก็คือช่องกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องกระดิ่งแจ้งเขา มาทักเราเราก็ต้องทักตอบเขานะครับหลังจากนั้น นะท่านก็เข้าไปเยี่ยมโปรไฟล์เยี่ยมเพจของเขาด้วย ไปทุกเช้านะครับ ท่านลองเข้าไปดู เอ ไอ เขาส่งเพื่อนมาให้ซึ่งมีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ นะค่าเขากันไป นะครับก็ส่งมาให้ทุกอันนี้ช่องทางที่สอง ทำซะ ได้แน่นอนช่องทางที่สามก็คือช่องกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องกระดิ่งแจ้งต่อเนื่อง แล้วก็ทำทุกวันครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ยอดวิวน้อย นะแล้วก็ช่องประสิทธิภาพติดเตือนมันเยอะมาก มันเยอะเพราะว่าจะมีเพื่อนๆเรามาทักทายเยอะ ตัวนี้อาจจะทักทายไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ท่านก็ต้องไปดูเพราะบางครั้งเอทำตามผมดูนะครับเพราะว่าตัวนี้จากที่ผมแดงหมดนะครับผมใช้เวลาหนึ่งเดือน ตอนนี้เขียวมาแล้วครับช่องประสิทธิภาพผมนะครับซึ่งช่องประสิทธิภาพก็เป็นหัวหน้างานประเมินให้เราผ่านไม่ผ่านเขาก็ดูจากช่องประสิทธิภาพนี่แหละ ครับทั้งคลิปสั้นคลิปยาวต่างๆมีเพื่อนๆมาทักเราครับเราไปตอบครบ สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> ก็มีบางท่านนะครับ สอบถามหลังบ้านมานะครับ ว่ามีเทคนิคอย่างไร ทำตามผมดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้จากที่ผมแดงหมดนะครับ ผมใช้เวลาหนึ่งเดือน ตอนนี้เขียวมาแล้วครับ ช่องประสิทธิภาพผมนะครับ ซึ่งช่องประสิทธิภาพก็ไปดูได้อันนี้ผมทำตลอดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในทุกวันนะครับ เราควรจะต้องไปดูใต้คลิปของเรา ที่เราลงไว้ทั้งข้อมูลทั้งรูปภาพผมนะครับ แต่ผมเขียวนะ แล้วก็แต้มขึ้นทุกวันนะซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออันดับแรกคือการที่เราไปต่อช่องกระดิ่งด้วยสักหน่อยนึง ห้าคนสิบคนอยู่ที่เวลาท่านจะให้เนี่ยสามช่องทางอย่างเงี้ยสำคัญนะครับ ท่านทำทุกวันทำเป็นประจำทำสม่ำเสมอ ทักทายคอมเมนต์เพื่อนๆใต้คลิปของเรานี่สำคัญมากอันดับหนึ่งท่านไปทำเลยครับ ใต้คลิปของเราแล้วไปทักทายเพื่อนๆไลค์น้อยๆนะก็ทักตรงนั้นด้วย แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชม บ้านเขาด้วยมาเป็นหลายเดือนแล้วเนาะทำยังไงก็ไม่หายลองใช้เทคนิคของผมดูนะครับผมรับรองว่าถ้าท่านทำที่ตามที่ผมแนะนำนะ แต้มขึ้นการไป ทักทายคอมเมนต์เพื่อนๆใต้คลิปของเรานี่สำคัญมากอันดับหนึ่งท่านไปทำเลยครับ ใต้คลิปของเราแล้วไปทักทายเพื่อนๆและเปิดการมองเห็นมากขึ้นนะแล้วก็ทำให้ คลิปของเราหรือข้อมูลของเราเนี่ยถูกนำส่งไปให้กับคนภายนอกมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่หากว่าช่องของเราเขียวหมดแสดงว่าเราทำงานผ่านเกณฑ์มาตรฐานซึ่งหากเขียวของเรามีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นแสดงว่าการทำงานของเราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเกณฑ์แต่ละตัวเขาดูจากตรงไหนตรงนี้เพียงแต่ว่าเราดูไงก็จะแจ้งชื่นชมแจ้งอะไรมาให้เรา ตรงช่องกระดิ่งด้วยตรงนั้นท่านก็ต้องไปเช็คไปดูแต่ที่สำคัญคือท่านก็ไป ทักทายเพื่อนๆที่ท่านต้องไปพิมพ์ข้อความพูดคุยกับเขาหน่อยชื่นชมขอบคุณทักทายสบายดีไหมอะไรก็ได้ตรงนี้สักหน่อยเราก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเกณฑ์แต่ละตัวเขาดูจากตรงไหนตรงนี้เพียงแต่ว่าเราดูเหมือทำสามเวลาหลังอาหารแถมก่อนนอน รับรองอย่างผม สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> ก็มีบางท่านนะครับ สอบถามหลังบ้านมานะครับ ว่ามีเทคนิคอย่างไรทำแค่เช้ากับเย็นแค่นั้นเอง เพราะกลางวันผมทำงาน นะผมยัง จากแดงเป็นเขียวได้ภายในหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับ ที่ติดแดงอยู่บางคนติดแดงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง จะไปเยี่ยมบ้านเขาทุกคนไหมที่เข้ามาหาเรา อันนี้ต้องทำนะครับ ท่านต้องท่องให้ท่องให้จำและทำทำให้ตลอดทำให้ต่อเนื่องตรงนี้ แดงนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้สุดยอด <laughs> เตือนมันเยอะมาก มันเยอะเพราะว่าจะมีเพื่อนๆเรามาทักทายเยอะ ตัวนี้อาจจะทักทายไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ท่านก็ต้องไปดู เพราะบางครั้ง เอ ไอ ทำให้ช่องประสิทธิภาพเขียวได้หมด นะผมก็ใช้เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ผมพยายามแนะนำกับทุกท่านบ่อยๆนะครับ ก็ลองนะท่านต้องไปพิมพ์ข้อความพูดคุยกับเขาหน่อย ชื่นชมขอบคุณ ทักทายสบายดีไหมอะไรก็ได้ ตรงนี้สักหน่อยวันท่านต้องไปทัก ไปทักทายที่หน้าเพจหน้าโปรไฟล์ สักห้าคนสิบคนอยู่ที่เวลาท่านจะเอออำนวยเนาะทำมากได้มากทำน้อยทุกเช้านะครับ ท่านลองเข้าไปดู เอ ไอ เขาส่งเพื่อนมาให้ ซึ่งจะมีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ นะคะเข้ากันไป นะครับก็ส่งมาให้ทุกเปิดการมองเห็นมากขึ้นนะแล้วก็ทำให้ คลิปของเราหรือข้อมูลของเราเนี่ยถูกนำส่งไปให้กับคนภายนอกมากขึ้นนั่นเองนะครับจะหาอยู่ได้อันนี้ผมทำตลอดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในทุกวันนะครับ เราควรจะต้องไปดูใต้คลิปของเรา ที่เราลงไว้ทั้งข้อมูลทั้งรูปภาพท่านต้องไปพิมพ์ข้อความพูดคุยกับเขาหน่อย ชื่นชมขอบคุณ ทักทายสบายดีไหมอะไรก็ได้ ตรงนี้สักหน่อย ทักทายคอมเมนต์เพื่อนๆใต้คลิปของเรานี่สำคัญมากอันดับหนึ่งท่านไปทำเลยครับ ใต้คลิปของเราแหละไปทักทายเพื่อนๆและต่อเนื่อง แล้วก็ทำทุกวันนะผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่ยอดวิว